ศิษย์เก่าเล่าเรื่อง
สวัสดีค่ะศิริลักษณ์รุ่งธนาวานิชศิษย์เก่าม.นเรศวรและรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ปีแพะค่ะปี 2558 ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับน้องๆนิสิตนะคะกลับเข้าสู่รั้วม.นเรศวรค่ะในปีนี้นะคะรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็ยังคงอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะเป็นประจำทุกคืนวันพุธเวลา 20 น.นะคะทางมน. FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่หยุดปีใหม่กันไปหลายวันค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะเนี่ยแล้วคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องนะคะคิดถึงคุณผู้ฟังมากๆเลยค่ะกลับมาคืนนี้นะคะก็พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเหมือนเคยค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะกับข่าวของวิทยาลัยนานาชาตินะคะกับโครงการวันสถาปนาวิทยาลัยนานาชาติครบรอบ 14 ปีค่ะที่จะมีขึ้นในวันที่ 13 มกราคม 2558 นะคะที่โรงละครอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะคะ ภายในงานนะคะก็จะได้รับฟังการบรรยายพิเศษค่ะเรื่องพลิกธุรกิจครอบครัวสู่อินเตอร์นะคะการแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาแล้วก็การแข่งขันการประกวดร้องเพลงค่ะท่านใดสนใจเข้าร่วมโครงการก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 055-968-558 ค่ะ ค่ะเรามารู้ถึงประวัติความเป็นมาของวิทยาลัยนานาชาติกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับวิทยาลัยนานาชาตินะคะก่อตั้งขึ้นค่ะเมื่อ วันที่ 13 มกราคม 2544 นะคะโดยมติ ของสภามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะโดยได้ผนวกศูนย์ภาษาซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดตั้งขึ้นในปี 2540 ค่ะภายใต้โครงการความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษนะคะเข้ามาอยู่ในวิทยาลัยนานาชาติในฐานะเทียบเท่าคณะค่ะ แล้วก็มีศาสตราจารย์ดร.คีธไซเยอร์นะคะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการในสมัยนั้นค่ะแต่ก็มีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2545 นะคะโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.คันชิตทะกองนะคะเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ได้รับนิสิตหลักสูตรนานาชาติรุ่นที่ 1 จำนวน 18 คนค่ะเข้าเรียนในปีการศึกษา 2545 ค่ะ จุดมุ่งหมายของการก่อตั้งวิทยาลัยนานาชาตินะคะก็เพื่อเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนแล้วก็สร้างพลังให้กับมหาวิทยาลัยนะคะในการก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนานาชาติค่ะโดยมุ่งหวังให้วิทยาลัยนานาชาติเปิดหลักสูตรนานาชาติทั้งในระดับปริญญาตรีให้กับนักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาต่างชาติที่จะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยในอนาคตค่ะ ปัจจุบันนะคะวิทยาลัยนานาชาติเนี่ย ตั้งอยู่ที่อาคารสำนักหอสมุดเดิมนะคะตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2551 ค่ะภายใต้การกำกับดูแลของ รองศาสตราจารย์ดร.วัฒนาพัฒเกตนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยนานาชาติค่ะแล้วก็ได้เพิ่มหลักสูตรต่างๆมากมายค่ะเพื่อรองรับความต้องการของผู้ที่จะเข้ามาศึกษานะคะรวมถึงได้ดำเนินการตามภารกิจอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็มีการพัฒนามาโดยลำดับนะคะเพื่อตอบสนองความ ต้องการของสังคมนะคะที่จะ เป็นพลังไปสู่ความเป็นนานาชาติค่ะ สำหรับตราสัญลักษณ์ของวิทยาลัยนานาชาตินะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็มีชื่อหน่วยงานวางอยู่ด้านล่างนะคะโดยมีสีม่วงสีทองแล้วก็สีขาวนะคะเป็นสีประจำวิทยาลัยค่ะ โดยสีม่วงนะคะหมายถึงความประนีประนอมเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวหรือความสูงส่งนะคะสง่างามที่มาจากความกล้าหาญค่ะซึ่งสีม่วงเนี่ยก็เกิดจากความผสมกลมกลืนของสีน้ำเงินกับสีแดงนั่นเองนะคะ สำหรับสีทองหมายถึงความรุ่งเรืองความภาคภูมิใจค่ะและสีขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์มนุษยธรรมค่ะและเมื่อมารวมกันทั้ง3สีนะคะก็คือสีม่วงสีทองแล้วก็สีขาวเนี่ยจะหมายถึงความสัมพันธ์อันงดงามของมวลมนุษยชาติอันก่อไปด้วยจิตใจที่สูงส่งกล้าหาญและเปี่ยมไปด้วยมนุษยธรรมที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอัน น่าภาคภูมิใจค่ะ ค่ะมาต่อกันด้วยข่าวของคณะศึกษาศาสตร์นะคะกับ กิจกรรมคืนสู่เหย้าชาวศึกษาศาสตร์ฉลองครบรอบ4รอบปีคณะศึกษาศาสตร์25 ปีม.นเรศวรระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 มกราคม 2558 ค่ะโดยในวันที่ 17 มกราคมนะคะก็จะมีการบรรยายพิเศษเรื่องการเป็นครูในศตวรรษที่ 20 โดยท่านพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีนะคะแล้วก็จะมีพิธีมอบโล่เกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นของคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ และในวันที่ 18 มกราคมนะคะก็จะมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระนะคะที่คณะศึกษาศาสตร์สำหรับศิษย์เก่าของคณะศึกษาศาสตร์นะคะที่กำลังรับฟังรายการอยู่ตอนนี้นะคะสามารถติดต่อขอรับบัตรเข้าร่วมงานได้นะคะที่สำนักงานเลขานุการคณะศึกษาศาสตร์ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 055-962-411 ค่ะ แล้วก็สำหรับประวัติความเป็นมาของคณะศึกษาศาสตร์นะคะก็คือเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2510 นะคะสภาวิทยาลัยวิชาการศึกษานะคะได้มีมติให้เปิดวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลกนะคะกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศจัดตั้งเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2510 คณะศึกษาศาสตร์จึงถูกจัดตั้งขึ้นพร้อมๆกับการเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลกค่ะ จนกระทั่งวันที่ 28 มิถุนายน 2517 นะคะ ก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ ให้ยกฐานะวิทยาลัยวิชาการศึกษาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ แล้วก็ได้เปิดสอน 4 คณะค่ะ คือคณะศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณะสังคมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะ คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรองศาสตราจารย์ ดร.สำราญมีแจ้งนะคะ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ซึ่งคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยก็ประกอบไปด้วย 3 ภาควิชานะคะ ก็คือภาควิชาการศึกษา ภาควิชาบริหารและพัฒนาการศึกษา แล้วก็ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ สำหรับตราสัญลักษณ์ของคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ก็คือสมุดปากกา ซึ่งหมายถึงความรู้สู่ปัญญา และแสงเทียนก็หมายถึงศรัทธาความเป็นครูนะคะ โดยความหมายของตราสัญลักษณ์นี้ก็คือการศึกษานำมาซึ่งปัญญา เปรียบประดุจแสงสว่างอันเป็นหนทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และสีประจำคณะก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะ และก็ยังอยู่กันที่คณะศึกษาศาสตร์นะคะ กับงานของชาวเทคโนค่ะ งาน วาเลนเทค 2015 Techno Midnight Party นะคะ สนุกสุดมันเที่ยงวันยันเที่ยงคืนค่ะ พบกับกิจกรรมสุดมันสานสัมพันธ์พี่น้องชาวเทคโนนะคะ ก็จะมีพิธีทำบุญและกีฬาสานสัมพันธ์ค่ะ ต่อจากนั้นก็ร่วมกันเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ที่ลานจอดรถของคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ชาวเทคโนทุกท่านทราบแล้วก็ติดต่อด่วนนะคะที่ 098 783 6174 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้ามกันมาที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ขอเชิญพี่น้องชาววิทยาศาสตร์ทุกท่านนะคะ ร่วมพบปะสังสรรค์พูดคุย พร้อมร่วมความสนุกสนานและความบันเทิงในแบบฉบับน้องพี่นะคะ ในงานวิทยาร่วมใจเสือเหลืองคืนถิ่นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ที่โรงแรมรัตนาปาร์คนะคะ โดยผู้ที่จะเข้าร่วมขอให้แต่งกายในธีมของงานวัดนะคะ งานนี้ก็น่าสนุกมากๆเลยนะคะ สำหรับศิษย์เก่าชาววิทยานะคะ ก็ติดต่อซื้อบัตรได้ที่งานกิจการนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ หมายเลขโทรศัพท์ 055 963 150 หรือว่า 081 887 7717 แล้วก็ 083 299 9777 นะคะ และงานนี้นะคะเป็นงานคอนเสิร์ตการกุศลต่อลมหายใจเพื่อหาเงินรายได้จัดซื้อเครื่องช่วยหายใจมอบให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ โดยมูลนิธิโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ในวันที่ 31 มีนาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่โรงละครอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ โดยศิลปินที่จะมาเล่นเพลงเพราะๆโชว์พลังเสียงให้เราฟังนั่นก็คือสองสาวนิวจิ๋วนั่นเองนะคะ แล้วก็ ต่อจากนั้นเนี่ยก็ร่วมเต็มอิ่มไปกับการแสดงของนิสิตอาจารย์ คณะแพทยศาสตร์ แล้วก็คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ บัตรมีจำหน่ายในราคา 2,900 บาท 1,900 บาท แล้วก็ 590 บาทนะคะ ใบเสร็จสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าค่ะ ติดต่อจองบัตรออนไลน์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะที่ www.showsanook.com ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 098 795 1179 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆของศิษย์เก่านะคะ ที่มีมาเล่าให้ฟังกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ อยากให้ศิษย์เก่าทุกท่านเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางคณะได้จัดขึ้นนะคะ เพราะว่ากิจกรรมทุกอย่างต่างก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันค่ะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยได้กลับเข้ามาเจอกัน ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆนะคะ อยากจะให้ทางคณะช่วยเหลืออะไรบ้างก็สามารถบอกได้ค่ะ เพื่อความสัมพันธ์ของพวกเราชาวศิษย์เก่าจะได้คงอยู่ตลอดไปนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะฝากไปถึงศิษย์เก่าทุกท่านนะคะ กับบัตรศิษย์เก่าของม.นเรศวรนะคะ NU Alumni Club Card นะคะ บัตรเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยได้เชื่อมโยงถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าจากวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลก ม.ศรีนครินทราวิโรฒพิษณุโลก หรือว่าจะเป็นม.นเรศวรนะคะ เพื่อใช้แสดงตัวตนของความเป็นศิษย์เก่าม.นเรศวรเองนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นบัตรสิทธิประโยชน์ในการซื้อสินค้า แล้วก็ใช้บริการตามบริษัทห้างร้านต่างๆได้ในราคาพิเศษค่ะ ศิษย์เก่าท่านใดสนใจสมัครสมาชิกศิษย์เก่าม.นเรศวรนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อขอทำบัตรได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ชั้น 1 อาคารเอกาทศรถค่ะ โดยมีค่าสมัคร 200 บาทนะคะ ซึ่งค่าสมัครนี้เนี่ย ก็จะถูกนำเข้าสมทบกองทุนศิษย์เก่าม.นเรศวรค่ะ เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมของศิษย์เก่า แล้วก็กิจกรรมของนิสิตต่อไปค่ะ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคสมทบเข้ากองทุนนะคะ ก็สามารถบริจาคเงินได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยประเภทกระแสรายวันนะคะ ชื่อบัญชีกองทุนศิษย์เก่าม.นเรศวรนะคะ เลขที่บัญชี 857-0-25325-7 นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 055968660-2 ค่ะ แล้วก็ ดูรายละเอียดสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่จะได้รับที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ได้เลยนะคะ สำหรับกองทุนอื่นๆที่ทุกท่านสามารถร่วมกันบริจาคได้นอกจากกองทุนศิษย์เก่านะคะ ก็จะมี กองทุนการศึกษาเพื่อนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษาของนิสิตให้ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองจนสำเร็จการศึกษานะคะ สามารถสมทบเข้ากองทุนได้ที่ธนาคารกรุงศรีนะคะ ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชีกองทุนการศึกษาเพื่อนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรเลขที่นะคะ 346-1-61113-7 นะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่กองกิจการนิสิตค่ะ หมายเลข 055-961-216 ค่ะ ต่อกันด้วยกองทุนเพื่อการศึกษาบัณฑิตคืนถิ่นของคณะสาธารณสุขนะคะ เพื่อสนับสนุนการศึกษาให้นิสิตที่เรียนดี แล้วก็มีความประพฤติดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ของคณะสาธารณสุขนะคะ สามารถสมทบเข้ากองทุนได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ชื่อบัญชี กองทุนเพื่อการศึกษาบัณฑิตคืนถิ่นคณะสาธารณสุข เลขที่ 02-000-0-29700-5 นะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่คณะสาธารณสุขค่ะ หมายเลข 055-968-653 ค่ะ ต่อไปเป็นโครงการบริจาคทุนการศึกษาคณะสหเวชศาสตร์นะคะ เพื่อสนับสนุนการศึกษาให้นิสิตที่เรียนดี แล้วก็มีความประพฤติดี แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ของคณะสหเวชศาสตร์นะคะ สามารถสมทบเข้ากองทุนได้ที่ ธนาคารกรุงศรีสาขามนเรศวรนะคะ ชื่อบัญชี มหาวิทยาลัยนเรศวร โครงการบริจาคทุนการศึกษาคณะสหเวชศาสตร์ เลขที่ 346-1-58511-0 ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมที่คณะสหเวชศาสตร์นะคะ หมายเลข 055-966-263 ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยมูลนิธิโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เพื่อสนับสนุนการศึกษาและก็วิจัยด้านแพทยศาสตร์ ส่งเสริมการรักษาป้องกัน และเสริมสร้างสุขภาพแก่ประชาชนนะคะ โดยกองทุนต่างๆ ภายใต้ชื่อมูลนิธิโรงพยาบาลมนเรศวรนี้นะคะ ก็ประกอบด้วย กองทุนศูนย์โรคหัวใจ กองทุน Medical Mission นะคะ กองทุนตา กองทุนศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะภาคเหนือตอนล่าง กองทุนสงฆ์อาพาธแล้วก็กองทุนพระพิสารญาณวงศ์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายเหรียญที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีคณะแพทยศาสตร์นะคะ เพื่อหาเงินรายได้สมทบเข้ากองทุนด้วยค่ะ ผู้สนใจสามารถสมทบเข้ากองทุนได้ที่ธนาคารกรุงศรีนะคะ ประเภทออมทรัพย์ค่ะ ชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเลขที่ 346-1-45112-0 ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลมนเรศวรนะคะ คณะแพทยศาสตร์ ที่หมายเลข 055-967-904 ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านก่อนเข้านอนคืนนี้นะคะ ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะเสนอแนะหรือว่าฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถส่งข้อมูลมาให้ที่รายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องนะคะ ที่อีเมลของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ได้เลยนะคะ nualumni@nu.ac.th ค่ะ หรือว่าติดตามข่าวสารของศิษย์เก่าได้ที่แฟนเพจกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ สำหรับคืนนี้ค่ะรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคืนวันพุธหน้านะคะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ